สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง จัดพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้สูงอายุในจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนางศรีพันธ์ ศศิสมิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองได้ร่วมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ และเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้สูงอายุจังหวัดอ่างทอง ณ ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง นางสาวชุลีพร ตั้งฤทธิ์ปานี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง ร่วมกับสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ร่วมกันคัดเลือกผู้สูงอายุจังหวัดอ่างทอง ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ให้มีการรับโล่ประกาศเกียรติคุณ และเข็มเชิดชูเกียรติ ซึ่งในครั้งนี้ได้คัดเลือกนางโปรย ภมร อายุ หนึ่งร้อยสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ ให้ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติในครั้งนี้